สวัสดีค่ะเด็กๆ คิดถึงคุณครูไหมคะ คุณครูคิดถึงเด็กๆ มากเลยนะคะ คุณครูชื่อนางสาวขนิษฐา สินธุไชยเรียกว่าครูเมย์นั่นเอง วันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวจังหวะกันกิจกรรมเคลื่อนไหวเป็นอย่างไร ก็คือการขยับร่างกายทุกส่วนของร่างกายเรา ไปพร้อมกับจังหวะของเพลงนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาประกอบเพลงกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน นักเรียนพร้อมกันหรือยังแปลว่าพร้อมแล้ว นั้นไปขยับร่างกายพร้อมกับคุณครูกันเลย
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว